จากคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ สงสัยเรื่องยาคุมกำเนิดที่เธอทานไปค่ะ ทานแล้วน้ำหนักลด สอง ปี สิบสาม กิโล ทานยาคุมกำเนิดเปลี่ยนมาก็หลายยี่ห้อแล้ว แต่ก็ยังเหมือนเดิม ไม่ทราบเป็นอันตรายหรือเปล่า หรือว่าน่าจะแพ้ยาคะ มีคนเคยแนะนำให้ฉีดแทน แต่ก็กลัวแพ้ เพราะเข็มหนึ่งก็คุมได้นานถึง สาม เดือนเลย
ปกติแล้วเนี่ยยาคุมกำเนิดเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักขึ้นไม่มากก็น้อยเขาถึงพยายามออกแบบยาคุมกำเนิดรุ่นใหม่ๆเนี่ยให้มีปริมาณฮอร์โมนต่ำลงปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ
ยาคุมกำเนิดปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่ายาคุมกำเนิดชนิดเม็ดรวมคือในแต่ละเม็ดเนี่ยจะมีปริมาณฮอร์โมนเท่ากันทุกๆเม็ดนะครับคือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน เอสโตรเจนเนี่ยมันเป็นตัวทำให้น้ำหนักขึ้นเพราะมันมันจะมีน้ำมาคั่งตามเนื้อเยื่อต่างๆและทำให้ไขมันเนี่ยเม็ดมันกลมขึ้น
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมันรู้สึกเต่งตึงใครกินก็จะเต่งตึงมีน้ำมีนวล
เออ กินแล้วอึมอะไรเนี่ยนะอ๋อตัว
ครับเพราะฉะนั้นพวกที่น้ำหนักขึ้นมากๆเนี่ยเขามักจะลดปริมาณเอสโตรเจนลง
เอสโตรเจน ครับ
นะครับแต่นี้น้องเขาบอกแล้วเขากินเยอะมากเนี่ยนะครับกินมาเปลี่ยนหลายยี่ห้อแล้วนี่ถ้าเกิดบอกว่ากินเฉพาะไอ้ยี่ห้อที่มีปริมาณฮอร์โมนต่ำผมก็จะแนะนำว่าไอ้ปรับให้ไปเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนสูงหน่อย
ค่ะ
อ่า
นะครับแบบนั้นก็จะน้ำหนักขึ้นแต่ถ้าแบบนี้แล้วก็คงไม่ถูกโรคไม่ใช่แพ้เขาเรียกว่าไม่ถูกกัน นะครับหมายความว่าเราได้ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปในการคุมกำเนิดเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดแต่มันไปทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเราเนี่ยไม่เป็นไปดังที่ควรจะเป็นเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยน้ำหนักมันก็ลดเพราะมันเกี่ยวกับการเผาผลาญอาหาร
อันนี้หมายถึงเป็นเฉพาะราย
อ๋อ
เฉพาะรายครับฉะนั้น
ใช่ไหมคะ
วิธีการแก้ถ้าไปเปลี่ยนเป็นยาฉีดคุมกำเนิดมันก็ฮอร์โมนเหมือนกันมันก็คงลดเหมือนเดิมนะครับจะบอกให้ใช้ยาฝังก็คงเหมือนเดิมฉะนั้นวิธีการที่จะทำได้สำหรับท่านนี้ก็คือนะครับต้องเลิกใช้การคุมกำเนิดโดยการใช้ฮอร์โมนเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นใส่ห่วงอนามัยก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ห่วงอนามัยอันเล็กนิดเดียวใส่ไปได้อยู่ได้ทิ้งห้าปีแปดปีมันก็ไม่ไปรบกวนต่อระบบฮอร์โมนเราแล้วเราก็ไปบำรุงร่างกายซะหน่อยเดี๋ยวน้ำหนักก็ขึ้นมาเองหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็วานคุณผู้ชายใช้ถุงยางอนามัยสักนิดนึงเพราะว่าถ้าใช้ถุงยางอนามัยมันก็ไม่มีสารเคมีเข้าไปในร่างกายเหมือนกันจริงไหมครับนะ ถ้าไม่ยังไม่ชอบทั้งสองอย่างและคิดว่าเออถ้าเกิดว่ามีลูกหลงมาฟลุกก็ดีอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็ให้ฝ่ายชายเขานับวันธรรมชาติก็ได้หลังภายนอกก็ได้นั้นก็ไปน้ำหนักคงขึ้นมาเองคงต้องเลิกครับแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามที่จะต้องแนะนำสำหรับ
ครับ
ท่านก็คือว่าไปตรวจสุขภาพซะก่อนนะครับว่าไม่ใช่มีโรคอื่นอยู่
เออนั่น
ที่ทำให้เราลดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
นั่นน่ะสิเออยุ่งเลย
นะครับหรือว่าเป็นเบาหวานบางชนิดนะครับหรืออาจจะมีเนื้อไม่ดงไม่ดีอะไรอยู่มันก็เป็นได้นะอย่าไปโทษยาคุมอย่างเดียวนะครับ